สวัสดีค่ะ ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะ วันนี้ครูมาให้เทคนิคเกี่ยวกับการอยู่อย่างไรเมื่อเราต้องสูญเสียคนรักไปนะคะ หลายๆคนนะคะมักจะเริ่มต้นใหม่ไม่ถูกเลยเมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่เราเองไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักครอบครัวหรือว่าคนรักไปนะคะโดยที่ทั้งจากเป็นแล้วก็จากตายนะคะมีหลายๆเหตุการณ์ที่เราเองมักจะทำใจไม่ได้บางคนเรียกว่าเกือบจะต้องตายตามกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ครูนะคะออกคลิปนี้มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนค่ะวันนี้นะคะแน่นอนค่ะการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์นั้นเป็นเรื่องปกติค่ะแต่เราจะทำอย่างไรเมื่อเราต้องเจอเหตุการณ์รุมเร้าแบบนี้แล้วเราเองก็ไม่ได้อยากจะสูญเสียค่ะสิ่งหนึ่งที่ครูจะให้ข้อคิดนะคะเกี่ยวกับคลิปนี้คือข้อที่1นะคะคือการที่เราต้องเรียนรู้สัจธรรมนะคะของโลกใบนี้เกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กันนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราตื่นมาตอนเช้าแล้วตอนกลางคืนก็ต้องมืดมีทั้งเช้ามีทั้งมืดนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะมีทั้งความคิดดีความคิดลบก็เป็นเรื่องปกติหรือแม้กระทั่งการเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องปกติแต่เราเองจะดำรงตัวเองอยู่ได้อย่างไรหากเราใช้คำว่าสัจธรรมนะคะและเข้าใจสัจธรรมนะคะว่าบนโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่สิ่งของเครื่องใช้ก็มีความเสื่อมตามกาลเวลาเราเองสามารถประคองจิตประคองใจและเข้าใจมันค่ะเมื่อนั้นคุณจะทำใจได้เราต้องลุกขึ้นมาทำใจได้ค่ะเพราะว่านี่คือเรื่องปกติแม้แต่ตัวเราเองหนอก็ต้องจากไปจากโลกใบนี้ค่ะสิ่งที่2ค่ะเมื่อคุณเรียนรู้นะคะสัจธรรมเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำเมื่อคุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณจะต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปให้นึกถึงบุคคลอันเป็นที่รักมากๆค่ะว่าถ้าวันนี้เขาอยู่เขาอยากเห็นคุณอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบไหนเขาอยากเห็นคุณมีความทุกข์หรือมีความสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นจากเป็นหรือจากตายแน่นอนค่ะถ้าเกิดเป็นการจากเป็นไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียในรูปแบบของการเลิกกันก็แล้วแต่ค่ะแต่อย่างน้อยตัวเราเองก็ต้องยืนอยู่เพื่อตัวเราเองให้ตัวเองได้มีชีวิตที่ไปต่อด้านดีส่วนในกรณีที่จากตายไปค่ะสิ่งหนึ่งถ้าเรานึกถึงบุคคลอันเป็นที่รักคำว่าเป็นที่รักเขาก็ต้องรักเราเราก็ต้องรักเขาค่ะไม่มีใครอยากเห็นคนรักเป็นทุกข์ไม่อยากเห็นนะคะคนรักต้องเกิดความเศร้าโศกเสียใจและไปต่อไม่ได้หรือจบชีวิตลงดังนั้นนะคะเราเองต้องมีสตินะคะและทำเพื่อคนที่เรารักจริงๆถ้าเรารักเขาจริงๆอยู่ให้สุขค่ะนะอยู่ให้เป็นสุขอยู่ให้มีความสุขไปต่อด้านที่เป็นสุขค่ะนะคะคนที่รักของคุณที่เขาจากไปเขาก็จะมีความสุขและแอบยิ้มมุมปากค่ะในวันที่เขาไม่อยู่ค่ะสิ่งที่3ค่ะเมื่อคุณต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปนะคะคุณจะดำรงสภาวะจิตใจอย่างไรคุณแนะนำเทคนิคนี้นะคะคือการที่เราต้องลุกขึ้นมาให้พลังใจตัวเองมากๆค่ะในวันที่เราท้อถอยหมดกำลังใจค่ะยังมีคนคนหนึ่งที่ยังอยู่กับตัวเรานั่นคือตัวเราเองนั่นเองนะคะหัวใจของคุณยังคงเต้นเพื่อคุณอยู่สมองของคุณยังคงคิดเพื่อคุณอยู่ค่ะทุกอวัยวะของคุณยังทำงานเพื่อคุณอยู่อย่าทำร้ายเขาค่ะด้วยการเศร้าโศกเสียใจ อย่าทำร้ายเขาด้วยการบอกตัวเราว่าเราจะไม่ไปต่อแล้วค่ะทุกชีพจรทุกเส้นเลือดของคุณเขายังทำงานเพื่อคุณค่ะลุกขึ้นมานะคะขอบคุณตัวเองนะคะว่าเรายังมีชีวิตอยู่เรายังมีความหมายและคุณค่าที่จะอยู่กับโลกใบนี้นะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขต่อไปให้สมกับที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าบนด้านของความสุขนะคะเพื่อตัวเราเองวันนี้เราไม่ได้ยืมจมูกของคนที่เรารักหายใจค่ะเราไม่ได้ยืมหัวใจเขามาเต้นเพื่อเราค่ะแต่เราทุกเซลล์ของเรากำลังทำงานเพื่อเราค่ะวันนี้เราสูญเสียค่ะแปลว่าเราต้องแข็งแกร่งขึ้นแปลว่าเราต้องมีพลังมากขึ้นแปลว่าเราต้องรักและศรัทธาในตัวเรามากขึ้นค่ะครูเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงความคิดและสามารถไปต่อได้ในฐานะที่ครูเองเคยเป็นคนหนึ่งที่เกือบจะฆ่าตัวตายค่ะเพราะคิดว่ามันไม่มีทางออกแล้วค่ะแต่เมื่อครูมาเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกค่ะครูเริ่มคิดว่าเหรียญมันมีสองด้านค่ะมีความคิดดีก็มีความคิดลบในตอนที่ครูคิดลบครูก็เชื่อว่ามันมีความคิดดีเกิดขึ้นค่ะเมื่อครูเริ่มมาเปลี่ยนเป็นความคิดด้านดีค่ะครูสามารถไปต่อด้านดีจนทำให้ครูและครอบครัวมีชีวิตที่เปลี่ยนไปค่ะครูนะคะปลดหนี้10 ล้านภายในระยะเวลา3 เดือนค่ะ5 เดือนครูซื้อบ้านเงินสดนะคะ6 เดือนครูซื้อบ้านหลังที่2ค่ะไม่ถึงปีค่ะครูซื้อบ้านให้กับครอบครัวครูทั้งหมดจากคนที่อยู่ห้องเช่าวันนี้เปลี่ยนชีวิตเพราะว่าเชื่อว่าเราไปต่อได้วันนี้เปลี่ยนชีวิตค่ะแม้ครูจะเคยสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในการจากเป็นก็ตามนะคะแม้ครอบครัวเราจะล้มเหลวกี่ครั้งค่ะแต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่กับตัวเราและยังคงทำให้เราได้ไปต่อนั่นคือตัวเราเองนะคะลุกขึ้นมานะคะเพื่อตัวเรานะเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะคุณมีความหมาย มากกว่าสิ่งที่คุณเข้าใจคุณมีความหมายกับโลกใบนี้มากค่ะเราไม่ได้เกิดมานะคะเพื่อทำงานหนักแล้วก็ตายค่ะเราไม่ได้เกิดมาชดใช้กรรมเก่าค่ะแต่เราเกิดมาเพื่อสร้างชีวิตเราให้มีคุณค่าค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่นะคะสำหรับใครที่มาดูครูสิตานะคะอยากจะเรียนรู้คลิปเปลี่ยนชีวิตนะคะไปที่ www.teachersita.com ค่ะเพื่อเรียนคลิปฟรีมหกรรม21 วันเลเวล 1 ของครูสิตานะคะทุกคนนะที่ได้ดูคลิปนี้พลิกชีวิตทุกคนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ